สิมายำปลากระป๋อง ใส่หัวปลี โดนแล้วบ่ได้กินอันนี้ อาหารบ้านนอก แต่กี้คนหลาย คนหลายแล้ว เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าอาศัยว่าให้กินหลายๆ คน ปลากระป๋องมีอันเดียว คนเป็น 10 บัดนี้ สิได้ซอยอันหัวปลีใส่ ซอยหัวปลีใส่ ซอยหอมแดงใส่ ต้นหอมใส่ หัวสิไคใส่ บัดนี้ มันจะได้หลาย ใส่น้ำไปก่อน หัวปลีนี่ใส่แล้วมันเอามายำปลากระป๋องอะ อยู่ในป่าอยู่ในเขาแซ่บขนาด หัวสิไค กระเทียมเดี๋ยวนี้ กระเทียมใส่นำ หอมแดง หอมแดง นี่คือคนอยู่หลายคนแล้วปลากระป๋องไม่น้อย ใส่หัวปลี กะว่าให้มันได้หลาย กินได้หลายคน คือประหยัด ว่าง่ายๆ แต่กี้มัน ถ้ากระป๋องเดียวเนี่ย ถ้าเราบ่ใส่อย่างอื่นนำ มันจะได้น้อย บ่พอกันกิน ໃສ່ນ້ຳ ໃສ່ນ້ຳກ່ອນ. ລ້າງຢາງອອກກ່ອນ. ເທນ້ຳອອກບາດນີ້. ມະນາວ ໝາກຖົ່ວ. ໝາກຖົ່ວໃສ່ເລີຍ. ພິກສົດ. ບາງຄົນກໍບໍ່ກິນເຜັດກໍໃສ່ໜ້ອຍໆ ແຕ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກິນເຜັດ. ອາຫານປະຢັດ ກິນໄດ້ຫຼາຍຄົນ ເອົາຫົວປີໃສ່. ໄປກັນຫ້າຫົກຄົນ. ກະທຽມບາດນີ້. ແຕ່ໄປປ່າອີ່ຫຼີມັນບໍ່ໄດ້ມີຄົບປານນີ້ເດ້ ໄປປ່ານີ້ ໄປປ່ານີ້ຈະມີແຕ່ເກືອ ພິກສົດ ຜົງຊູລົດ ຫົວປີ ຍຳໆໃສ່ກັນແລ້ວ. ມາຂ່າ ຂ່າອ່ອນ. ບາງຄົນກໍບໍ່ມັກຂ່າອ່ອນ ກໍບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍ. ຕົ້ນຫອມ. ເວລາຕຽມແລ້ວ ຫອມໃສ່. ກະປ໋ອງເຮັດໃຫ້ກິນໄດ້ຫຼາຍຄົນ. ນີ້ຄືອາຫານປະຢັດ.
มีกระเทียม หอมแดง ข่า หัวสิไค แล้วก็มะนาว ใส่ให้ครบนะจ๊ะ บางคนก็บ่มักก็บ่ใส่หลาย ใส่ ถ้ามีอันมะเขือ มะเขือหืนมาใส่นำ แซ่บ เอามะเขือนี่ บีบมะนาวใส่
เนี่ยก็อืดเต็มอยู่
เนาะ
ข้างล่าง
เนี่ย
เนี่ยก็อืด
ข้างล่างนี่เหรอ ลงไปเก็บนะ นี่ ยำปลากระป๋องใส่หัวปลีนะจ๊ะ ผู้ใดลองบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ มันได้หลาย ไปกันหกคนไปป่าตะกี้ ตอนแรกก็บ่ฮู้เฮ็ดหรอก เห็นเพิ่นเฮ็ด นั่งเบิ่ง ก็เลยจำสูตรมา เห็นว่าปลากระป๋องเดียวมากันหลายคนซะนี่มันสิอิ่มว่าซั่น เพิ่นก็เลยหาวิธี เห็นหัวปลีอยู่บนหัว เก็บมาตั๊วว่าซั่น ยำปลากระป๋องใส่หัวปลีแซ่บ จื่อได้ตอนนั้นเท่าซุมื้อนี้ ให้ที่อยากซิม อ่ะ
ปลาใส่เลย
ซิม จับ เอา เดี๋ยว กิน แซ่บปะ
แซ่บ
กินให้หมดเด้อ ฮอดเวลากินแล้วเด้อ
ฮอดเวลากินแล้วเด้อ
ยำได้มาสองถ้วย ไปปลากระหลาย
แซ่บแซ่บ ยำกับปลากระป๋อง
คิดว่า
นี่กระเจียว
กินข้าวเย็นก่อนแม่นบ่เนี่ย
แต่ว่าบ่เห็นตอนกระเจียว <laughs> ตอน
เอ้า
มีกระผัก
ก็กินผักมันจะได้ประหยัด เพราะว่าไปป่าเด้ มันมีหกคนแม่นบ่ หกคนแล้วอันกินหลายคนบ่ได้
มา มา มา
อันนี้คือเฮ็ดประหยัดเด้ เขาเจ้าว่า คนมันหลาย ปลากระป๋องอันเดียว ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ มันจึงพอกิน ถ้ามันบ่พอกิน
เกิดมาคันบ่ได้จ่ม คันบ่ได้ฮ้าย มันก็บ่แม่นเมียเนาะ
ว้าย ให้จ่มตั๊ว
ตื่นขึ้นมามันก็จ่ม มันก็ฮ้ายโลด
อุ่นนะ แกใส่ตู้เย็นแล้ว
กินเข้าไป
จ่มหาพองตี
แดกเข้าไป
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มือกล้องหิวละ
บ่ต้องหิว
หิวก็เป็นก็